เรารู้จักความเป็นมาของจังหวัดนครสวรรค์กันไปแล้วนะคะ ในบรรยากาศขณะนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกับพวกเราที่นครสวรรค์ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นช่วงเวลาของการรอบรรยากาศในเวลา 18 นาฬิกาพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ที่จะร่วมร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกัน ในโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งค่ะ
เวลา 18 นาฬิกา
ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะ เป็นการขับร้องเพลงชาติไทยของชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นการแสดงความรักความสามัคคีของคนในชาติ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดนนทบุรีในเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ